ใช่
ไม่มันคืออะไรยังไงอ่ะ
กิจกรรมแก๊งพี่กิจกรรมแก๊ง
กูบอกให้ตามหลักแล้วคือได้เงินต้องไปเลยเว้ยถ้ามึงไฟอ่ะมี
มันได้อะไรอ่ะมันได้อะไรวะ
ได้เงินแดงสามแสน
ได้เงินแล้วไปเลยกูกูกูไม่ไปนะไอ้เหี้ย
แล้วก็เกาะ
ไม่พี่แต่เขาประกาศแล้วนี่ว่าถ้าถ้าเงินออกปุ๊บก็คือเลิกตีอ่ะ
เงินแดงสามแสนเลยเหรอ
ไปเบเท่าไหร่นะพี่จีเบร้อย
ร้อยกว่า
กูไป
ล้านหนึ่งอะพี่ ล้านหนึ่ง
ก็ชุบอยู่แต่
เงินเขียวทั้งหมด
ที่มันเยอะมากเลยแล้วมันมันมามันมากี่กี่กี่นาทีครั้งอะ
ชั่วโมงครึ่งพี่ครูดาวชั่วโมงครึ่ง
กูดาวชั่วโมงครึ่ง
เล่นได้ตลอดเลย
เหี้ยของมันก็จะแบบเบิ่มเบิ่มเลยดิคือลือแล้วดิ กันทั้งวันทั้งคืนเลยปะทั้งตอนเช้าตอนอะไรเลยปะ
ใช่พี่ทั้งวัน
นะ
อุ้ยใช่หรอทั้งเช้าทั้งไอ้นี่เลยหรอ โอ้ย
ชั่วโมงครึ่งไงชั่วโมงครึ่งไง
แล้วตอนเช้าเราจะมีแบ่งพักพวกไปไอ้นี่เอาด้วยมะ
แต่
ไม่น่าจะมีอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าตอนเช้าคนคนน้อยอะไรเงี้ยมันน่าจะของมันน่าจะได้น้อยพี่มันต้องรอเขาปรับอะไรอยู่ไม่รู้เห็นเขาพูดอะ
ต้องให้ balance ป่ะ
มัน balance กันใช่
โมปะเนี่ยอันนี้โมปะเนี่ยเงินแดงสามแสนเหี้ยอะไรน่ะ
เอางี้พี่
โมเฮียอะไรเดียตีฉันเป็นคนหยิบออกมาเองกับมือ
ลุงอ่ะเขาไปตั้งแต่กี่โมง
อะไรไปอะไร
เลดเอ็ดอะ
วัน
วันไปแต่วันเลยแล้ว
เมื่อวานพี่เพิ่งเล่นเพิ่งเล่นครั้งแรกเมื่อวานอ่ะ
แต่ แล้วแต่วัน
ไปแต่สองทุ่ม
เจอดิเจอ
สามทุ่มสามทุ่ม
ดิเจอดิ นี่นี่มึงมึง
อะไรวะ
มึงมึงไปดูพี่ตีตอนห้าเอ่อตอนห้าชั่วโมงอะห้าชั่วโมงสิบเอ็ดสิบสองอะห้าชั่วโมงสิบเอ็ดสิบสองอะอย่างกากอะมึงไปดู
เมื่อวานอะนะ
เออเหี้ยตอนตอนเขาเนี่ยตอนเขาตอนเขาเล่นเหี้ยอะไรเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเปิดให้ดูแป๊บนึง
เออเออกูเดี๋ยวกูดู stream มึงอะ
สิบกว่าบาท
ว่าผมดูพี่ว่าว่าผมดูพี่ตี
เชียร์ปุ๊บหลับปั๊บ
ผมดูพี่อะอย่างฮาตอนห้าชั่วโมงอะพี่ตอนพี่เล่นเรดเดดโคตรหลุดอะ
อะไรวะอะไร อะไรตอนห้าชั่วโมงอะไรเงียบมั่วอะไรพี่เล่นแล้วเหรอห้าชั่วโมง
ไอ้แจ็คเปิดเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะดูใน stream มึง
เปิดให้โคตรฮา
คืออะไร
กูไม่ใช่กูแล้วล่ะไอ้เหี้ย
ปั่นนะเว้ยพี่เวลาพี่เล่นเกมอะพี่ติพี่โคตรปั่นอะ
ปั่นเหี้ยกูไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรวะมึงกูว่าไม่ใช่ละ
เอ้ยแกเล่นแกเล่นจริงอยู่
ปั่นจริงพี่อะ
พี่ตีอ่ะตีอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้ยไม่ทำอะไรเลย
เปิดเสียงด้วยดิ
ตามเผลอหลุดยิ้มหรือเปล่า
อะไรมันทำอะไรอะอะไรไอ้เจ็ดมัน
มึงมึงดูตอนเขาจ้า
เอ้า
ตบมา
อะไร กูควบม้าปกติคนเราควบม้ามันก็ต้องมีแบบ
ตบมาเป็นตัวนะ
หัวหัวพี่โยกด้วยอ่ะหัวพี่โยกด้วยอะตัวโยก
อ้าวไอ้เหี้ยควบม้ามึงจะหัวตั้งตัวตัวกระดิกปวดไม่ตะไม่อะไรเลยไงไอ้เหี้ย
นี่ตอนตอน
ถ้ากูมีม้าไม่ให้โยกได้
ตอนเขาควบแข่งกับนะบอยอะโคตรฮาดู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 
อะไรอ่ะ
หรือจะจัด
ผิดอะไรวะ
ไม่ผิดไม่ผิด
อ่าโอเคได้กูผิด
ไม่ผิดไง
พวกกันแล้วเหรอ
พวกกันนะไม่ผิด
จ้าจ้า
ไม่ผิดไงผิดอะไร
จ้า
จ้าจ้าจ้า
อ่าโอเคกูโดนละ
กูว่ากูว่าไอ้ตอนโยกมันมันมันไม่เหมือนตัวหมามันเหมือนกำลังซอยอยู่ไอ้เหี้ยแล้วแบบหัวแบบเนี่ยไอ้แจ็คแบบโยกตามกัน
ดูดิความคิดอะความคิดสับปะรดที่หมายไอ้เหี้ยชี
แบบเก่งหัวแบบเก่งหัว
ไอ้เหี้ยโอ้ปากปฏิกาไอ้เหี้ยความคิดมันอะ
ชอบควบม้า
นี่ตอนห้าชั่วโมงสิบสองสามสิบวิยังหลุดไอ้เหี้ยมึงไปดูดิเหี้ยโคตรกากอ่ะ
ว้าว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  จ้า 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 จ้า
ไม่แต่แกทำแล้วม้าแกเร็วขึ้นนะพี่ม้ากระแซง
ไอ้เหี้ยหลุดจัด
ไอ้ซามูเอลฤดูดิเราว่าต้องไปทางไหนอ่ะ
อ่ามันเป็นชื่อเมืองอะไรอ่ะท่าน
ลืมเลยมาร์คโอ้ย ไม่ประโยชน์จริง
ไม่มันเป็นมันชื่อเมืองอะไรอ่ะท่านบอกข้าสิข้าจะได้บอกทิศทาง
มันมีมันมีตอนหนึ่งอ่ะเขาไอติเขาไปนี่เว้ย ไอติเขาไป ไปในเมืองแล้วเขาเดินอยู่เว้ยแล้วเขาแบบหยิบปืนมายิงอ่ะหยิบปืนมายิงคนที่ขับม้าอยู่อ่ะ แล้วเขาก็แบบห่วงม้าตัวนั้นจัดอ่ะเขาแบบ เขาเขาเอาม้าไปแอบอ่ะไม่ให้พี่เอสเห็น
ต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหมเนี่ยโอเค
เขาเขาเอาม้าไปแอบไม่ให้พี่เอสเห็นนะไอ้เหี้ยโคตรฮาแล้วแบบ แล้วเขาแบบเขาก็ไปแอบอยู่งั้นอ่ะแล้วพอแบบเพียรไปใช่ปะ เขาก็เดินมาที่ม้าเขาเว้ยแล้วเขาก็ขับไปขับแบบขับม้าไปหาพี่เอสอ่ะไอ้เหี้ย
ที่นี่เราไม่โยกกันแบบนี้
ปั่นเลยเหี้ย รั่วจัดดูไปย้อนดูคืนนี้
ตอนเขาพูดสำเนียงจีนอะอย่างกากอะมึงไปดูเลยตอนเขายืนคุยกับพวก
อ่ะไม่จบไอ้เหี้ยไม่จบไอ้เหี้ยไม่จบ
แจ้
ก็เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง
แจ้
เหมือนเมื่อก่อนแล้วไง
แจ้ แจ้
จะให้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่า roleplay เมื่อสมัยก่อน ยุคเริ่มเริ่มมันก็เล่นกันยังไงก็จะไหมเปา
เข้าใจ
มึงเข้าใจกูไหม เนี่ย
ไม่แล้วพี่จะแจ้ทำไมพี่ผมไม่เข้าใจพี่
ว่ากูก็อยู่ไงกูก็เล่นได้
แล้วเฮียจีอะเฮียจีทำเสียงทำสำเนียงไงวะไอ้จีอะ
ขี่ม้าไง
ไอจีอะได้อยู่ไอจี
ปกติเลยปกติเลยปกติพูดปกติ
มาทำอะไรอ่ะข้าเนี่ยน่ะทำไมอย่างนี้น่ะทำไมอย่างนี้เนี่ยไอ้เหี้ยพูดกันพูดเหมือนกันทั้งประเทศอะไอ้เหี้ยเว้ยเหอะไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรไม่ไม่มีอะไรแตกต่างเลย
ไม่ที่เขาพูดคือเขาคือเขาเด่นสุดไงเขาเป็นคน
ฉันน่ะไม่ใช่เว้ย
จีนไงเขา เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่กูจะหมายถึงว่า บทบริบทคำพูดสมัยก่อนน่ะ
เขาต้อง เขาต้องคลางด้วยป่ะไอจี
มัน มันมันจะมีคำพูดที่เป็นสไตล์ของเขาอยู่เว้ยมันไม่ใช่แบบอะไรน่ะฉันนายโอ้โหไอ้เหี้ยไม่มีหรอก
แหมพ่ออินเดียแดง
ไอ้เหี้ยมันต้องมันมึงกูกันแล้วไอ้เหี้ยจริงจะบอกให้
เจ้
มึงอ่ะ
เจ้
กับกูอ่ะ
เจ้
ต่างกันที่เสื้อผ้า
เจ้ เจ้
ไปเราไปขี่ม้าเถอะจ้าจ้า
เจ้ เจ้แล้วเขาก็แจ้ใส่กันนะโคตรหลุด
ไปดิไปดิไปดิ
แล้วตอนนั้นกูตอนนั้นกูตอนนั้นกูเต็มถังอะไอ้เจ๊แล้วกูดูเขายังหลุด
อยากเล่
เต็มถัง
เต็มถังอะ
กินเลยกินเลย
เหี้ยหลุดจัด
เต็มถังเลยเหรอ
เต็มถังอะพี่พี่พี่ลองเต็มถังดูสักครั้งในชีวิตอะพี่
ใช่เหรอ
ว่าแค่แจ้แม่งฮาแค่ไหนอะพี่
หาจัดเลยอะหาจัดเลยอะบอกให้
ไอ้เหี้ยแล้วคนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะไม่ดูเขาคนอื่นขี่ม้าแล้วดูกูขี่ม้าไอ้เหี้ย
พี่ขี่ได้สมจริงสุดอ่ะเขาพี่ควบเก่ง
ความจำเป็น
จำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอเคถ้าลือจำว่าได้ก็
พี่ไม่ขี่หรอม้า
ซ้ำครั้ง
เวลาคุณพี่ขี่ม้าแล้ว
โอ้ ซ้ำครั้งอะมังซ้ำครั้งอะแต่ตรงเนี้ยมังซ้ำครั้งที่สุดเลยอะ
ข้ามาแล้วอ๋อฉันเข้าใจแล้ว
ขี่ม้าลองไงเดี๋ยว
มีแม่มกแล้วเหรอ
ไม่รู้อะต้องไปเขียนถึงจะนึกออกต้องไปเขียนนึกออก
ที่นี่มีแม่มก อะที่นี่มีแม่มกแล้วเหรอแม่มกอะ
แม่มกแม่มก
แม่มก
แม่มกคือบั๊กใช่ไหมเหม่อเหม่อเขาเรียกว่าอะไรนะถอดถอดจิตวิญญาณ
เรื่องยังไงวะทุกคน
เวลาเหม่อ
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เขาจะเรียกว่าถอดจิตวิญญาณถอดจิตวิญญาณ
ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ไม่รู้สับ
เขาถอดจิตวิญญาณอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีอะไรอีกมั้ยที่แบบมันแปลกๆสมัยเนี้ยที่เรดเดเขามาใช้กันอ่ะ
ก็ก็ถ้าบั๊กถ้าบั๊กก็คืออะไรวะแม่มดแม่มด
เออแม่มดที่อะไรวะ
บั๊กคือแม่มด
เอา <coughs> แม่มดดึงตัววันโดนโรเบิร์ตพูดบอกว่าโดนแม่มดเล่นงาน
ว่าตัวมังเหลืองอะใช่ป่ะ
เออก็ตัวบังเหลืองอะไรอ่ะ
มันยัง
นี่ไม่จบกับกูวะเนี่ย แต่พี่คิดถึง feel จริงๆ
หน้าพี่โคตรหาหน้าพี่โคตรหาหน้าตัวพี่อย่างกากอะ
ไอ้เหี้ยมันเหมือนสมัยก่อนตอนตอนตอนครั้งแรกที่พี่แต่งก็เป็นแบบนี้ไว้นะย้อนไปดูมาสองปีที่แล้วมั้งก็หน้านี้เลยแต่หนวดมาหาไม่เจอไอ้เหี้ยจะได้ คนจีนต้องผมผอมอย่างเงี้ยน่ะไม่มีอะไรจะกินเลย
แล้วเราไม่ทำป่ะกับ จี ที เอ Roleplay อะ
เจโรเพทำได้ก็ทำได้อะมึงดูเดี๋ยวทำได้ไม่ได้ไอ้เหี้ยแต่ละคนดูดิ
สวัสดีครับสุดหล่อ
อ๋อมึงโหลดในมึงทำในนี่ ไหน
เดี๋ยวพี่ไปนั่งเก็บหนังคาวบอยใหม่อีกรอบ
ตัวแค่เดียวเหรอพี่ทีเอส
ถ้าไปเก็บหนังคาวบอยใหม่อีกรอบน่าจะแบบโอเคขึ้น
พี่บอกมันเองโอ้โหพี่ไปบอกคน
พี่ตูนก็จะเล่นเหรอผมได้ยินเสียงพี่ตูนแบบ
เออได้ไปได้ไปลิสต์แล้วเอ้ยไม่รู้ได้ไปลิสต์หรือยังแต่พี่ขอไปละ
ๆเฮ้ยเปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดรอนี่เลยรอธนาคารเลยใกล้ละสิบห้าทีเรียกเพื่อนดิ
เออ
ห้าทุ่มเหรอ
ก็ก็ได้ใช่ดิ
ห้าทุ่มห้าทุ่ม
ฮะ
มันชั่วโมงครึ่งใช่ไหมล่ะ
จะยืดได้ไหมพี่
ได้ชั่วโมงครึ่งเพื่อน
จะยืดได้ปะจะยืดได้ปะ
ได้แหละ
ถ้าไม่ยืดก็ได้
เฮ้ยในบ้านมีที่ชุบแกงมั้ยพี่ขอหน่อย
มีครับพี่
แล้วเขาแล้วแล้วรอบนี้เราได้รถอะไรบ้าง
ได้คันเดียว
คันเดียว
ล้าน
ฮะ
เจ็ดสิบล้านอันรถอะไรไม่รู้อะเรียกไม่ถูกเหมือนกัน
มึงเรื่องอะไร
ให้ให้ให้ประชาชนประชาชื่นบอกเลย
แสดงว่าที่เราที่เราคุยเนี่ยคือลุงเขาไม่ได้ฟังเลยใช่ไหม
ไม่ดูเหมือนกัน
เออที่หลังออกดีกว่าเปลืองจัด
ใช่ไหมครับลุงใช่ไหมลุง
ไปไหนตอนไหนแล้วเปล่า
เก้าหนึ่งหนึ่ง
อะไร
นั่งไว้เฉย
อะไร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 แจ็คอะไรนะแจ็คอะไรนะอะไรอะไรนะ
เก้าหนึ่งเพื่อนจี
กูมีกูมีกูมีของพี่พี่แหละเจ๊
ขอหน่อยครับพี่
ใช่กูไปประมูลมาเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ย รถโคตรดีรถโคตรแรง
ครับน้อง
เข้าอู่ไปแล้วมั้ง
นี่ไม่อยู่
ไม่ไม่กูคิดว่ากูเอามาให้คนในแก๊งไงคนในแก๊งจะได้มีรถขับเพิ่มอีกคันหนึ่งไงไอ้แจ็คแจ็คแจ็คลองดิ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 แล้วถ้าเงินหมดทำไงอะก็ไอ้สมไงสมอะก็เรามีสมไงมันจะกลัวอะไรเรามีสมอยู่อะใช่ปะของลุงอะทำเนี้ย
หวัดดีค่ะ
เขาว่ารถมันเหมือน อาร์ ห้าสิบ พี่แจ็ค
โอ้ไอ้เหี้ยโมเดลแม่งอย่างสวยเลยกูก็นึกว่าแม่งจะเหมือนพวก Handling อาร์ ห้าสิบ เชี่ยรถอย่างก่ำใช่ปะแบบเนี้ย
จริงพี่
อันนี้มึงล้อหลอกลุงเหรอไอ้โชค
ไม่ไม่ผมบอกพี่ครับ
แต่เขาไม่อยู่นะมึงพูดได้นะเนี่ย
ไอพี่
ใจใจใจแจ็คลองดิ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  เหมือนป่ะพี่เหมือนป่ะ
เหมือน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  ลองดิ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 
เอ่อ
เตี๋ยวเก่าซับป่ะเตี๋ยวเก่าซับป่ะเตี๋ยวเก่าซับป่ะ
ตอน เขาประมูลตอนเขาประมูลนี่เขาจะพูดคำนี้
อ่าอ่าอ่า
เต็มถังและไม่ใช่น้ำมันนะแจ๊คเกอร์
เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก
นี่นี่ต้องมาเลยห้าสิบห้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกสิบ
อ่า
ไอ้เฮียนั่นประมูลมา
โดยที่
สอง
อ่า
นี่ก็ยกมือต่อเอาจนกับผมเอามือลงอะครับเพิ่มทีละล้านนี่คำนี้เลย
จะอยู่หรือเปล่าวะน่ะ
พูดได้เขาอยู่เดี๋ยวเขานั่งฟังเราอยู่
อ๋อเหรอ
แต่ความจริงไงเขาไม่ค่อยเขาไม่ค่อยเถียงหรอกเวลาพูดความจริงอะ
อ๋อ
เอ่อนับครั้งที่สี่ ครั้งที่เพิ่มอีกล้านหนึ่ง
เพิ่มล้านนึง
ใช่ใช่ใช่เพิ่มอีกล้านหนึ่งนี่
เพิ่มล้านเดี๋ยวเขาจะพูดอย่างนี้ เอ้ยมีเงินมีเงินกูยืมป่ะมีเงินกูยืมป่ะ
เอ้ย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 ตังตังไม่พอสมหายืมมาดิสมตังไม่พอ
คืออะไรวะ
ยืมป่ะยืมป่ะยืมป่ะ
เฮ้ยพี่พี่พี่มิตรพี่พี่มิตรมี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 ให้ผมกู้สักสิบล้านนะพี่พี่มิตร เอ้ย
จบนี่คือเลยพี่
เอาเอาไงว่าลุง เฮ้ยมันต้องใช้ซื้อลัมโบดิ
เอานะพี่ขอนิดนึง
โอ้โหพี่คือเนี่ยผมอยากได้มากเลยคันนี้เนี่ยผมโคตรอยากได้เลยผมขอยืมหน่อยได้ไหมสิบล้าน
ไม่พี่
เออพี่พี่
ทำไมทำไม
เอ้ยไม่ดีๆจะไปจริงเหรอ
พี่พี่ดูแลมโบให้ก่อนน้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวดูให้ลุงดูให้เดี๋ยวบอกน้องให้
เอ้ย
เบิร์ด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 มีปะเบิร์ดมีปะ เบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดมีปะเบิร์ด มีปะ
จะแจ๊ค
เขาอยู่เขาฟังอยู่ลุงอะ
ใช่เหรอ
มีข้าวมาขอข้าวดิ ได้ขอข้าวหน่อย
ไอ้ลุงเอาเดี๋ยว มีมีมีอีกนะเดี๋ยวมีอีกมีอีกเดี๋ยวว่าอยู่ที่ยูเป็ดอ่ะอยู่ที่ยูเป็ดมายี่สิบล้านอ่ะมีมีอีกแล้วลุง เอาไหมเอาไหมผมคุยมาได้ เบิร์ดเบิร์ดด่วนเลยเบิร์ดเบิร์ดด่วนเลยมันจะจบแล้วเบิร์ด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 
เฮ้ยเอาดี เอาดี
โอเคโอเคได้
สไตล์สไตล์แกเอาดี
เชี่ยเอาดีรถโคตรแรงเอาดี
นึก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 ภาพออกปะนึกภาพออกปะนึกภาพออกไหมครับนึกภาพออกไหมครับ นึกออกนึกภาพออกไหมครับนึกภาพออกไหมครับไอ้เหี้ยฟังบ่อยจัดนึกภาพออกไหมครับ พี่ ผมคิดมาละผมไปคิดมาละเด้เด้เด้แจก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 ผมไปคิดมาละ
จริงพี่ผมไปคิดมาละ คือ
คิดละ
คือพี่นึกภาพว่าคือถ้าถ้าเราเอามาแล้วแล้วทีเนี้ยมันมันแบบใช้งานได้ไม่เต็มที่อะพี่นึกภาพออกปะคือตอนนี้พี่นึกภาพออกใช่ไหม
เออ ใช่ใช่เออนึกภาพออกนึกภาพออกนึกภาพออกใช่
คือถ้าพี่เอาไปเนี่ยผมบอกเลยว่าเนี่ยจูนเนตจูนดีที่สุดละคือมึงนึกภาพออกปะกับรถจูนอื่นอะ
เชี่ยรถโคตรดีเลี้ยวโคตรไวสัตว์
เหี้ย
ดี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 ตีไปก่อนซ่อมปะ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 
ไม่แล้ว get get feel วะพี่ get feel วะพี่ get
get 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 feel get feel ดิ get feel ดิ
get feel
เลี้ยวดีจัดเลี้ยวดีจัดเฮีย
จริง
ไปโคตรไหลเลยเฮียนี่นี่นี่
เหี้ย
แล้วเวลาพี่เห็นช็อตเออ
คือ คือใคร
นั่งรถกันฮะเอาไงนะ
คือพวกมึงก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
อ่า
แล้วก็แทงเชือก
เออ
แล้วตัวไหนที่อยากเข้าอยากแบบอยากมีปัญหามันก็เดินเข้ามาไอ้เหี้ยทีเดียวเลยมัดรวมกันมาเลยทีเดียว
ใช่
นี่ คลิปแจ้งเกิด คลิปนี้คลิปแจ้งเกิด
ใช่เหรอ
คลิปแจ้งเกิดเขาเลยคลิปเนี่ย
ก็คำพูดที่กูโดนอ่ะที่ไปถอดสูตรเลยครับ เราจะแกงได้เลย เย้กูหน้าชาแต่ว่าขดตุดกูลุกสู้อ่ะเอาจริงอ่ะ
คือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันมันเนี่ยซื้อมาเนี่ยมันเป็นการลงทุนอย่างหนึงนี่การลงทุน
เป็นลมตะตุ่มอะ อ่าใช่
นะมันคือการลงทุน
ซื้อไปนะคะก็ขึ้น
ใครเขาเผาลุงวะน่ะ
แล้วก็แล้วก็แว่ขึ้นมา
ฮะ
เสียงเสียงเสียงซับขึ้นมา
เสียงซับเสียงซับเว้ย
เออเสียงซับแว่
อ่ะ
สู้ๆนะลุง
ตีว่าอะไรนะ
เออขอบคุณครับ
ใครใครเขาเผาลุงวะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คือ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 ติ get feel ว่าติติไม่กล่องซ่อมป่ะติติกล่องซ่อมมาเลย
ไม่ไม่ไม่เวลาตีนั่งรถอะติติกล่องซับป่ะติกล่องซับป่ะกระเป๋ากูเลขเลขเลขเฮียอะไรวะเลขสามแปดสามนี่บิงก็พูดสลับกันนะเออ
คือ
ติกล่องซับป่ะติกล่องซับป่ะ
ที่ผมซื้อมาเนี่ยทุกคนคือคุณทุกคนเข้าใจป่ะคือผมมาลงทุน ผมมาลงทุน
รถกันดิรถกันดิฟูด
นี่นี่คือ
เสียงเสียงรถสามสี่แกสามสี่แก
get feel ป่ะคือผมซื้อมาเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
มันต้องลงทุนไงคือ อย่างนาฬิกาเนี่ยที่ผมได้มาที่ผมไปแลกมาเนี่ยคือ
อ่า อ่า
get feel ป่ะ
ใช่
เออเหมือนว่ะ
เฮ้ยมันมีมันมีความสุขนะเว้ยเวลาราคามันขึ้นนะ
เวลาเรามองอ่ะเวลาเรามอง
เรามองแล้วแบบราคามันขึ้นอ่ะแล้วแบบ
ดีใจอ่ะมัน
เหี้ยเราแบบ
ดีใจ
เราไม่ได้เสียเงินฟรีเราแบบมูลค่าไม่ลดลงเลยอ่ะมูลค่าแม่งเพิ่มขึ้นตลอดอ่ะ
คือมันได้กำไร
เข้าใจปะ
แต่ว่าเราไม่ได้
เห็นภาพปะแจ็คเห็นภาพปะ
คือ
เห็นภาพไหม
คือ get feel ผม get feel
พอนึกภาพออกปะ
คือผม get feel อยู่
get feel ปะพอนึกภาพออกปะ
get feel ใช่
โอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ โอ้โห
พอนึกภาพออกปะพอนึกภาพออกปะ
ไม่เป็นไรนะ
คือเนี่ยพอเราเห็นสิ่งที่เรามีอ่ะแล้วมันมูลค่าเพิ่มอ่ะเราก็ดีใจแต่เราไม่ได้อยากขายนะ
โอเค
อ่า
ดิดแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอโอเคไม่ใช่กดไม่ใช่กดมึงกับกูนี่กูสวยเลยนะ
เดี๋ยวไปเอากระสุนแป๊บนึง
กูสวยด้วยเนี่ย
ไปดิพี่ติไปดิพี่ติพี่ติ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 เอ้ยพี่ติพี่
ไปเลยฮะเฮ้ยไปไปเตรียม
ไปหน้าธนาคารเลยก็ได้นะ ไปเลยก็ได้นะจริงอ่ะ
เจเจไปเจ
เอารถบัสเหรอ
เรียกห้าสี่แล้ว
รถบัสเหรอแจ็ค
ใช่ใช่ใช่
พี่บัสเหรอ
พี่